ตุ๊บเลยเนาะ ขโมยปลาช่องดูดน้ำ หมายเด็ดเลยตรงเนี้ยอย่างชอบเลย โดนทุกรอบครับแต่ว่าบางรอบก็ไม่ได้ตัวนะเพราะว่าปลามันกัดไม่โดนแล้วหาย โอ้โห โอ้โห ตัวใหญ่ โอ้โหขึ้นมาตุ๊บเลยนะ โอ้ย โอ้ยมันเริ่มเลย ตัวใหญ่มาก อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย ดิ้นแรงจัดนะครับ เห็นเลยครับวิ่งเข้ามาใส่แบบ เน้นๆเลยอะ น้ำมาเป็นคลื่นเลย แบบนี้ผมไม่มีพลาดนะครับ ก็ ไซส์น่าจะประมาณสัก เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอากิโลก่อน <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บนะครับ ไม่อยากจะวางปลาลงเลยมันเลอะ ขี้เถ้าไม่เป็นไร อยากจะวางปลาจริงๆแป๊บนึงครับขออนุญาตไปเอากิโลแป๊บนึง เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าปลามันเท่าไหร่นะครับกัดเม่นสีแดงนะครับ เม่นค่าสีแดง เธอของใหม่จริงๆเลยเนี่ย โอเคครับ อยู่ที่นะครับน้ำหนัก 000 นะคลิป เจอขี้เถ้าไปก็สุดยอดแล้ว ขี้เถ้าน่าจะประมาณสักขีดหนึ่ง ปลาก็เนี่ยครับ น่าจะโล ได้โล3เลยนะ เห็นไหม ครับ หนึ่ง เกือบโล4อะครับ ปลาน่าจะอยู่ประมาณโล3นะครับ ก็น้ำหนักปลานะครับ ผมบอกแล้วว่าปลาเนี่ยบางที ดูเหมือนจะเล็กนะครับ แต่ว่า ไม่เล็ก ไซส์ใหญ่เลยนะครับ นี่ เห็นปะ บางทีไซส์มันหลอกตานะครับ เม่นยางแคระสีแดงครับผม กิโลมาแล้วบอกแล้ว เจอกิโลไปรู้เรื่องนะ บางคนก็อาจจะบอก น้าบอล ปลาไซส์ไม่ถึงโลอะไรเงี้ย จัดกิโลมาเลยครับ เพื่อให้รู้กันเลยว่า ของจริงครับผม ชั่งให้ดูสดเลย นี่ครับคัน แอร์เกียร์ไทเทเนียมเวท10-20ครับผม เหยื่อเม่นยางแคะสีแดงแรงฤทธิ์ มีวางขายทั่วประเทศ ของค่ายบอลลัว ลองดูครับผม กัดทุกสี ถ้าน้ำมันดำมืดๆอย่างเงี้ยครับ เอาสีจ้าๆมาใช้ก็โอเคนะ โอเคครับผมฝากไปด้วย สุดยอดครับผม โอ้โห โอ้โห ไอตัวเดิมเลย เอาอีกแล้ว ตัวเดิมหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ โอ้ย เพราะว่ามันมีหลายตัว คือ <laughs> กัด เราเห็นเลยครับมันตามมานึกว่าอ้วน กัดโหดมากนี่ <laughs> ปลาอีดาบอีกแล้วโหโคตรใหญ่อะ แต่ผมปลดกันนะครับ โอ้โห ดุเกิน อุ้ย ปลากัดมือ โอ้หนีไม่ออก ไม่ยอมอาปากด้วยอ่ะ ไม่อยากให้คีบ gripper นะต้องคีบละ เจ็บมือแล้วครับ เอาจะปลดมันนะครับอ่ะอาปากละ เอาปลดมันก่อน เดี๋ยวติดปลดง่ายนะครับ โอเค นี่ครับ เม้นยางแคระ โอ้โห ดุจัด เอาให้มันอยู่ออกฝั่งนี้กันฝั่งนี้มันได้ไม่โดนด่างนะครับ ไม่ได้ด่างนี่ยอ ไป <laughs> โดนมันก็ไม่มีใครเขาเอามันไปกินหรอกผอมขนาดนี้ ผอมมากเลยนะครับ นี่ เม่นยางแคระครับผมสีเหลือง ปลาผอมอะหิวมันจะหิวนะ กัดจุกวิ่งไปเลย ก็รถคันแล้วก็วัดเลยครับ ไม่พร้อมนะเรียบร้อย อยู่ได้เพราะหุ่นนะเนี่ยปลาพวกเนี้ย ไม่มีใครเอา โอเคครับผมเม่นยางแคระลองดูครับผมใช้งานง่ายมาก สุดยอด